สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ฝนตกพรำๆค่ะเจอกันที่ ศาลหลักกิโล ประจันตะเซเยมีค่ะป้าทิพ Channel เข้ามาแล้วขอ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
ป้าหนักแล้วไม่ร้อง
ถูกกันหมดทุกคนไหมครับ
จ้ะ
ถูกกันหมดทุกคนเลยใช่ไหม
บอกคือว่าบ่ได้ถูกหรอก
ไม่ได้ดูแต่ก็มา
เราได้กัน942เนาะ แล้วทีนี้ หวยมันออก
91
91เราก็ได้ 92มันไม่ได้
มันจะถูกตรงไหนล่ะ
ไม่ได้
แต่ทีนี้ได้เลขอะไรนะ
เลขหมุนสี่ครั้ง
เลขหมุน4 ครั้ง9
9
ปั๊บ
6 9 2
692ได้9 ใบจากที่นี่เพราะว่าพวกหนูอ่ะจะมาทำบุญที่วัดธรรมวงศ์นี่ไง
ครับ
พอดีก็เลยมาไหว้
อ๋
เผื่องวดนี้จะได้
อ
อะไรนี้
ได้ตรงๆกันเนาะ
ค่ะ
ปังเลย
ฟังเลยเนาะ
จะได้ฟังเลยค่ะ
ปังเลย
นะครับมาทำบุญก็เลยแวะมาขอต่องวดอีกเนาะ
จ้าก็แวะมาทุกครั้งที่มาทำบุญนี่ก็จะมา
นี่จะมาทำบุญก็แวะมาก่อนเขาทางผ่าน
จ้า มาทางผ่าน
เดี๋ยวได้สามตัวตรง
พอได้สามตัวตรงได้รางวัลที่หนึ่งวันนี้แหละ
อืม
เอาแค่3 ตัวเหรอครับมา
เอา
เอารางวัล
ตั้งหลายคน
เอาหกตัวเลย
ที่หนึ่งวันนี้รางวัลที่หนึ่ง
เอาที่หนึ่งเอาที่หนึ่ง
เอารางวัลที่ 1ไปเลยดีกว่ามั้ง
ไงสิมดผมดี
เอาที่หนึ่งน้องแดงก็จะเอาอะไรมาเล่นนะดนอะไรนะ
ไม่ต้องห่วงในจัดหนักมาเลย
จัดเลย
โอ้เจ๊แดง
หัวหมูร้อยหัว
อ๋อเจ๊แดงหมู
ไก่ร้อยตัว
ฮะ
อันนี้แค่3 ตัวใช่ไหมครับ
ได้สามตัวสามตัวลอตเตอรี่รางวัล
อ๋อ อืม
สามตัว
สามตัวท้ายรางวัลเนี่ยได้699ไง
699 นะ
เฮ้ย 692เนาะ
692
692
692 9 ใบ
ค่ะ
จ้า
หนูนี่แค่9 ใบครับนี่
อ๋อค่ะ เจ๊แดงอลัน เจ๊แดงหมู
ถ้าได้ทั้งหมด 6ตัวนี่
อยู่อรัญ ค่ะ
ก็ได้จัดให้เลยเดี๋ยวทำให้ดีเลยทุกอย่างเลย
หัวหมู 100 หัว ไก่ 100ตัว
เอาหมูร้อยหัว
ค่ะ
จ้ะ
คือเจ๊แดงแกเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูอยู่แล้วเนาะ
ของเขียงหมู
จ้าตรง
ก็มีเจ้าของผล
หมู
อยู่อรัญเนาะ
ไม้
ถ้าหัวที่
เออ
จ้า
หนึ่งอ่ะหัวหมู
ผลไม้
เจ้าของเขียง
เจ้า
ร้อยไงร้อยหัว
หมูผลไม้นะครับยก
เจ้าของผล
หมูร้อย
กันมา
ไม้
หัว
จากอารันเลยนะนี่
ค่ะ อยู่อ
อ้าว
จากมา
รัญ
น้องแดงบอกร้อย
จากอะไรออกจากที่สี่
ค่ะ
หัวไม่ใช่
<laughs> เออ
หัวหมูนะหัวหมู
หัวหมูหัวไก่ตัวไก่
อืม
เอาเรียบร้อยแล้วพี่เสริม ครบยัง อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้มือค่อยด้วยข้างล่าง เออชี้
ได้ทุกคนได้ทุกคนนะคะ ได้เฮงปังๆงวดนี้นะ ตาตียายมีตาจันก็ได้ บอกให้ปังๆเลยเดี๋ยวจัดหนักให้เลยจ้ะทุกอย่างเลย
อันนี้จุดธูปที่หัวหมูนะคะท่านผู้ชม
จะคืนไม่ได้เลยลูก
ธูปยังไม่ไหม้
เอาบอกแล้วยังเจ้าของยังเป็นหัวรวมกัน
อ๋อ ใช่ได้9ได้942
อันเดียวเลย
จุดอันเดียว
อันเดียวเนาะ
แล้ว 942
อันเดียวเลย อันเดียว ก็คือหัวหมูมอง
แต่มาไม่เข้าได้
ได้จุดไหม
สามตัวท้าย
เออแม่จุดตรงนี้แหละ
ได้อะไรนะ699โอ้ 692ว่าจะ699กูเหลือเลย
692
จุดยังครับนี่ตอนนี้
ตอนนี้จุดแล้วทูบวันนี้จุดแล้ว
จุดแล้วจุดแล้วว่าหัวหมู
ที่จุดธูปวันนั้นน่ะ
วันนี้ยังบนหัวหมูยัง
ไหนล่ะ
ไม่ออก
ไหนอ่ะ
เลย
ถึงไหนล่ะ
ฮะ
จุดถึงไหนล่ะ
ได้ไงถึงนั้นแล้วมันจะ
อ๋ออย่าบุงของหมูเหรอ
ไอ้นั่นมันไอ้แดดไอ้นั่นมันจะมันไม่หลงเปียกไหม
บุงของหมู
อันนี้เราจุดแล้ว
เอาละงานนี้
เอาละงานนี้เอาไว้งานนี้
นี่ ที่ทีม
ถ่ายเลยถ่าย
นะ
เดี๋ยวให้ถูกค่ะ
เอา บอกว่าไงเมื่องวดที่แล้วคน
มีเสียงหมู
มาจากที่ไหนนะอยากเอาถ่ายกันต้องใบ อยากถ่ายก็ยี่ใบ
จัดกล้องอาจารย์กล้อง
จำพวกเขา
จัดกล้อง
เยี่ยใบจัดกล่อง
เออ
ได้เรียกอะไรคนจะไหน
จุดเลขอะไรให้แล้วเนี่ยอ๋อการป้อมจุดเลขอะไรให้แล้วเนี่ย เลขความฝันหรือเปล่า
ขอให้ได้เลยจะเอา ดนตรีคณะยังไงมาให้เลย
ผมอิงครับผมอิง
เอาอิงบอก
ครับ
ก็ชอบนั่นแม้อย่างนะ อะไรนะที่กำลังดังตอนเนี้ยมีแต่คนหล่อๆเลยอ่ะ หมอลำเขาพูดอะไรนะคณะอะไร อิงก็ดู เรื่องอะไร
ไม่ฝันไม่
ระเบียบวาทศิลป์หรือเปล่า
เลิกฝัน
หรืออะไร
ที่ห้า
โอ้ฝันแต่บ้านเลย โอ้
คนบ้านเดียวกันนี่นี่
นี่แกเพิ่งมาเหรอเนี่ย
อยู่สารคามด้วยนี่
เมื่อวานผมไปรับมาเมื่อวานนี้
อ๋อแกเพิ่งมาเมื่อวานนี่เหรออ๋อฝันอยู่ที่บ้านเหรอโอ้นอนฝัน
เมื่อวาน
ฝันว่า วันจันทร์เย็นเจยายดีเดินไปเข้า
ก็เดี๋ยวมึงจะเอาไปไม่รู้ว่าถ่าย
เอาไป
เออ
เอาให้
ฝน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 มากัน มาช่วงฝนเลยเจอฝน
เข้าฝันนั้นก็คือ
อันนี้
ไปเข้าฝันที่บ้าน
ก็ฝันนะคะแล้วหนูก็ไม่ได้ตั้งใจมา
เออก็นั่นแหละมัน
ฝันตั้งแต่งวดนั้นโน่นแล้วบอกว่า ถ้ามึงอยากได้รางวัลใหญ่มึงก็ไปเอาที่จังหวัดเลย
ฝันแล้วครับเนี่ย นั่น
ก็เลยมา
ยิบ มาขอคืน
คนละครึ่งนะ ให้เดี๋ยวถ้าเจ๊แดงถูกเยอะเดี๋ยวให้เยอะ
เออ
เดี๋ยวงวดหน้าค่อยมาใหม่
ได้เลขเด็ดแล้วจากความฝันที่อาจารย์ไปเข้าฝันที่ถึงสารคามเลยครับ
เดี๋ยวมาใหม่
เวลาจะรับมาเล่าความฝันทันทีเลย
นี่ก็บ้าน เพราะว่านี่ก็อยู่สารคามกันบ้านนี่อยู่สารคาม
โอ้บ้านอยู่สารคามมาแสดงอยู่สารคามเนาะ
บ้านพ่อ
พ่อ
บ้านคอบระบือ
อ๋ออยู่ว่าปีปทุม
อ๋อ
มาน้ำท่วมเลยครับ
บ้านเลยอยู่เพราะว่าพ่อแกเสียนานแล้วไงพวกหนูก็ไม่ได้ไปแล้วจะไปอีกทีก็
พอปีน้ำท่วมยังชัดเลย
เออ
คงจะประมาณกฐินจะได้ไปอีกที อยู่ว่าตีไปถูก
ไปวางกัน
ถูกไปไหนลูก
ลุ้นเลข
ที่โกงเหรอ
ว่า
ครับ
ได้เลขอะไรมาแล้วเห็นยัง
ทีมของเจ๊แดงนะ
รู้ยัง งวดที่แล้ว
ไปดูซิว่า
ยังไม่เห็น
ได้ 942
งวดที่แล้วได้942 เลขท้าย 3ตัว 9 ใบ
แต่ยังไม่ออก 2 งวดเลย
ทูบ
เป็นเลขอะไรเห็นเลข
ที่
9 ใบ
อะไรยัง
งวดที่แล้ว
มาจุดธูปนะ
นะ ลุ้น
ได้ 699 ได้
เลขไม่ออกไหม
นะ
9ใบ
เอ้าเลขไม่ออกเดี๋ยว เลขไม่ออกเลขไม่ออก
เลขไม่ออกเลขไม่ออกบอกเลขแดง
จุดเอาเทียนล้นไหม
เลขไม่ออก
มาบ้าง
เอาเทียนล้นไหม
มันชื้นไง
เจ๊ผลไม้
วันนี้ไม่มี
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่มีตัวเลขเหรอ
จ้า
ต้องมีเอาเลขเก่าเราบ้างเขาจะได้เอาเลขเก่า
<laughs> โอ้ย ฝนเนาะ โดนฝน
ก็ตาดีแท้
อืม
ลางเหรอ
มันลางบอก
เพราะว่าทูบออกมาจากนั่นเราไปทำบุญที่นั่นมันลงเจมาไง
เลข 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 โอ้ย
อ่ะ
แปดก็แปดนะเนาะ แปดแล้วเนาะ เลขเลขเลข
ยังไม่มาเลขยังไม่มา
เลขหนาวสั่นบับบับไปแล้ว
จะเห็นหรือเปล่า
โอ้ ไอ้ที่ได้จุดธูปที่นี่ใช่ไหมคะ
ได้ตัวอะไรบ้างแล้วน่ะ ได้กี่ตัวแล้ว
ใช่
ที่มาจุดได้ถ่ายอยู่เด้
เลขแปดแล้วเนาะ
ใช่ก็เรื่องในยายได้หาหนูไปนั่นแหละ
ฮะ
ใช่
คนจุด
เพราะว่าได้
ว่าจะโทร
ปิงปองฟันธง
6
หาอยู่
หน่อยครับว่าเลขอะไรอ๋อ
ได้
แดงไอ้
ไอ้จุดนี่
942
ใช่ที่จุดธูปอยู่ตรงเนี้ย
ดูเรียกอะไร ของพี่แดงได้งวดนั้น
เลขแปดเลขแปด
692 โอ้ย 492
เลขแปด
942ว่ะ
จาง
เออ
จาง
942
อืม
ใต้ดินบ่ได้ก็ไปซื้อใต้ดิน 92หวยมันออก 91นี่
เออไป ซื้อรถไปพี่
แต่ที่หวยมันออก91ไง
ออกอะไรแล้วดูที่นั่งหนู
ไม่เห็น
เจ๊แดงเขียงหมูอะไรนี่
เพราะว่ามันนั่นน่ะหนูเพราะว่าไอ้เนี่ยมันเนาะเรานั่ง
นี่เนี่ยอะไรนะ
ไม่ปกติมันจะต้องตัว
ผลไม้อ่ะ <laughs> เบอร์ก็ยังมีอยู่
เลขเป็นสีดำนิดหนึ่ง มันเป็นรอยใช่ไหมแปด มันต้องรอย
เออว่าจะโทรหาโทรเล่นคุย
เหรอ ตายแล้ว
ไม่เพราะว่ามันเนี่ยมัน
ไม่ได้ตัวเลขแล้ว จับลูกปิงปองให้กันเลยเนาะ ยังไงก็ต้องได้กับเจ๊
เลขเริ่มบอกแล้วเลขเริ่มบอกแล้ว ตัวที่สองตัวแรก
เอาทูบเหรอ
ตัวแรกไม่เห็นกระสุน
ไหนได้อะไรนะ
แปดนะแปดที่นี่แปด
ได้อะไร เหมือนเรา
แกฝันแกฝัน อาจารย์ป้อมฝัน
อ๋อ อ๋อ อืม
เป็นแปดเนาะ
ฝัน
มันเห็นไง
38157
โอ้
ไอมันเข้ามาพอดีไงเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งนี้
ได้อะไรได้อะไรน้องแดง
มันพี่เสริม เข้าใจไหมเนี่ยพี่เสริมมาเนี่ยมัน
ฟองนี่แหละฟองจบฟองแล้ว
ถ้ามันเข้าพอดีไงไม่ค่อยชั่วหน่อยนะเพราะเราเห็นไหมพี่อันนี้ดู เพราะว่าจะมองเห็นละเพราะว่าไอ้นี่มันนั่นเข้ามาไง
มันบางแสง
มันก็เลยจาง
น้ำมันเข้าเหรอ
น้ำกระเด็นเข้าไงพี่
น้ำมันบุกเหรอไอน้ำ
เมื่อกี้เราจุดธูปเราไม่จุดทางนู้นเมื่อกี้
ออม จก
หาย
หน่อยจกหน่อย
เข้ามาเอาที่นี่
จกทีเดียว
เอาทีละลูกเดี๋ยวลูกเอาทีละลูกไป
จกทีละลูกแล้วก็
เอาทีละหน่วยทีละหน่วยก็ตามใจกับขึ้นมาอีก
จกทีละลูกแล้วก็เอาลงไปแล้วก็จกใหม่
อาจารย์หมดอาจารย์หมอกันลูก
มา ทูบไปได้เอาปิงปองแทนแล้วกัน
แปดละ
เลขอะไรเอ่ย
เดี๋ยวมันก็ไม่
พร้อมหนูตกไปแล้วเอามาดูแล้วลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวมันจะคูออก
เพราะว่ามันนั่น เพราะว่านี่ไงมันเข้ามาพอดีมันจะนั่นอันนี้เห็นละเลขอะไรไม่รู้
เอาสองตัวเหรอครับ
ว่าตกแล้วมาดูแล้วก็เอาลงไปแล้วทุกคนตก
ได้อะไร 60
จับปิงปองแค่สองอัน
เดี๋ยว พอหนูได้เท่าไหร่
ได้อะไรนะ
ทำไมเอาสองตัวล่ะ
ได้09เหรอ
สองตัวเหรอ
09
เพราะว่าสามตัวมันสับสน
ได้09ใช่ใช่สองตัวแน่นอน ไม่ต้องไปตัดอีก
นี่มีสูตรในการเล่น
09
เป็นสูตรเฉพาะนะครับห้ามเลียนแบบ
ได้แดง
บอกว่าสองตัวจะเป๊ะกว่า
ไปวัดสมาน
ตัวที่สองเป็นตัวอะไร
อ๋อไปวัดสมาน
สามตัวว่ะ
นี่เลยครับ
ไปตกอีกตัวนึงเนี่ย
บอเดี๋ยวเอาใหม่
วัดสมานอำเภออะไรนะศรีสะเกษน่ะที่เราไปอ่ะ ที่มีอ่ะ
แปดริ้ว
เออ วัดสมานที่มีอะไรใหญ่ ๆ นะ พระ สังใช่ใช่พระพิฆเนศอ่ะ เออ
เอาเจ๊แดงเจ๊แดงจับเจ๊แดงเอา
ที่
จับเลยพี่แดง
เราไปวัดสมานใช่
จับทีละลูกละลูก
ใช่
รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ ตาจันตาเซยายมี งวดนี้ขอให้ปังๆนะจ๊ะ
จะได้
ได้หนึ่งเลขแล้วหนึ่งเลขหก
เลขหก
ลงไปแล้วคนใหม่
ไปวันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับมาจับมาเลขหกเลขหก
ไม่เป็นไร
หกหก
ของคนที่เจ็ด
หกสอง
สอง
หกตัวที่สอง
หกสองตัวเลย
หกสองตัว
หกเก้าวะ
หก
หกเก้า
หกหก
หกหกหกครับ
หกครับ
หกหกค่ะหกหกขีดข้างใต้
เอาหกสองตัว
ไปมาลูก
ทูบนะครับทูบเลขที่สองคือเลขแปดนะครับตัวที่สองคือเลขแปด
อันนี้เพิ่งมา
แปด
ตัวแรก ก็เปลี่ยนตัวที่สอง
หก เจ็ด
หกหกเจ็ด
667
เจ็ด
เลขทูบก็เป็นแปดแปด
667นะ
09 667
นู่นน้องเขาจับแล้วสองตัว09
แดง
เก้า
6 7
ยังไงตรง
สองตัว09 667
เลขทูบ
แล้วทีนี้ก็ชัดถึงเลยพี่แดงเอาเลยถ่ายเลย แกฝันนะนี่แกฝัน
ทูบเป็นเลขแปดตัวที่สองเนี่ยตัวแรกก็น่าจะเป็น
แกฝันว่ากะทิแบบแกเห็นแม่
แปด
18 81เห็นไหมเนี่ยที่หน้าศาลหน้าศาล
ตัวที่สองของเลขทูบของเจ๊แดงจะเป็นเลขแปด
ตัวที่สามเป็นแปดเอกก็บันเทิงเลยนะ
มีโอกาสมากที่จะเป็นแปดอีกครั้งเพราะหัวมันกลมแล้วเนี่ย
หัวกลมก็อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้
หัวกลมหัวกลม
เอาแค่นี้พอแล้วอย่าไปเอาเยอะ
เอาเยอะมันก็เป็นจะเยอะไปไง
ใช่
อย่าเยอะ เยอะแล้วเอาไม่ถูก มัน
เยอะแล้วเอาไม่ไหว เสียยาบาล
มันลาย <laughs> มันลาย <laughs> เอาเยอะ
บ้านหูไม่ออก เรื่องอะไรจะวาน
เดี๋ยวจะไม่มีโทรจะเป็นบานนะ
บอกว่าโอ๊ยเมื่อที่แล้วยังไม่ทันได้ใช้เลยวันนี้ใหม่กัน
ฮะ
ใจนี่หวย
โอ้จะใช้ไปหมด
ยังไม่ทันได้ใช้เลย
ไอ้ที่ว่าเราจะใช้ไปหมดยังใช้นี่ไม่หมด งวดนี้มาอีกแล้วเลยว่ะ งวดก่อนยังใช้ไม่หมด
<laughs> ไม่ได้ใช้
ไอเราคิดว่าเงินถูกหวย
ว่าก่อนยังไม่ได้ใช้คือใช้นี่
แต่ที่ไหนได้เงินใช้หนี้ยังใช้ไม่หมด
ใช้หนี้หวย
ใช้หนี้หวยยังไม่หมดครับ มีฮากันไปก่อนหวยออก
อะไร
ปวดหัวเลยวันนี้
ปวดหัวเลยมองไม่รู้
ลงไปปวดหัวเลยไป
อาจารย์ป้าปวดหัวละงานนี้
มองไม่เห็นตัวเลข
มองเห็นตัวเลข
อืม
แต่ดูของเขากี่วันแล้วยังปิ้งปิ้ง
ไม่ของเรา
ไม่ได้เปลี่ยนดูอันใหม่นี่
เอาใหม่เหรอ
หนึ่งเหรอ
ใหม่ก็ไหน
หนึ่งก็881ตรงกับเลขที่บ้าน
ไม่เลขหนึ่ง ผมมัน
ไม่ที่บ้านท่านน่ะ
881 ตรงกับที่เลขที่ศาล
ครับเลขที่บ้านตาจัน
ค่ะเลขที่ศาล
ไม่ต้องนาน
ไม่ใช่
881
ไม่
นั่นตาจัน
เลขที่ศาลนะคะ
ไปดู
สารเหลืองเลยเนี่ย
สารตาจัน
ศาลเนี่ยศาลใหญ่เนี่ย
สารอาจารย์
สารตาจัน
ไม่หนูอยากถามว่าเนี่ยสารเหลืองเนี่ย
ไหน
18
สาร
อันนี้ 3575
ศาลเก่าศาลเก่า
ว่าแล้ว
ศาลเก่าค่ะศาลเก่า
ศาลเก่าที่
ที่เขาพัง
ว่าโดนทุบไปครับ
ที่เขาโดนทุบไงแล้วย้ายมาอยู่นี่นั่น
ครับ
เลขหนึ่งเลยเป็นหนึ่งนะ
ก็ตรงนี้แหละย้ายมาตรงนี้
ตอนนั้นอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เลขหนึ่งเนาะ
ไอ้อยู่ตรงนู้นเลยมาย้าย
กลมๆขนาดนั้น
ต้นกล้วย
มานี่
ย้ายจากจีนหรือเปล่า
ทางนู้น ตอนนี้ย้ายมา
จีนเก่าอ่ะ
889
8
889ก็8 2ตัวก็ตัดออกไปตัวเหลือแต่89นะครับเนาะ
เห็นแค่ตัวเดียว
889ก็ไม่แน่นะอาจถ้าเบิ้ลก็88เนาะ ถ้าไม่เบิ้ลก็89
ออกวันพุธ
6
อาทิตย์หรือวันเสาร์
ค่ะ
วันไหนก็ว่าวันเสาร์ ก็จะได้ออกวันอะไรวันเสาร์
บางที 6ก็กลับเป็น9 ก็ได้นะหัน
วันเสาร์ วันที่ผ่าน วันเสาร์
งวดที่แล้วก็ออกเสาร์
แปด
ถ้าจับหันเป็น8เป็น9ไปเป็น6เหมือนเราจับปิงปองได้94บอกว่า9กับ
ครับ หายละ
9 9กับ6ตัวเดียวกันนะ
หายไหมหายอยู่บ่
64 94ออก64 จริงๆ 46
บ่หายบ่มีเลขบ่
หางหายแต่หัวมาอยู่
เอาก็
ออก46จริงๆ
หางหายก็จะ มันก็จะเป็นแปดศูนย์บ้างนะ
ถ้ามันเป็นเลขศูนย์มันจะตัวใหญ่นะ
ที่จริงแล้วเราจะมาคิดต้องพี่เมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้ยจะเหมือนแปดเลยนะ มันเป็น838นะ
ก็แปดก็ตองแปดแล้ว
เนี่ยตองแปดเลยมั้งเนี่ยครับเนี่ย หายหมดเลยเหลือแปดตัวเดียวก็ ประมาณนี้
81
แต่ว่าขอบมันก็น่าจะเป็นแปด
เห็นยัง81
บางอย่างเอาเลขเฮาเก้าเฮานั่นน่ะ942เนี่ยเนาะ
เนี่ย
เลข 942 เราเอาอีกงวดหนึ่ง
มันเป็นเลขแปด ตัวเป็นตองแปดไปเลยครับเนี่ย
ตามอีกงวดไป
ตามอีกงวดหนึ่ง
เอ้าอยู่ที่เจ๊เขาจะ ถือตัวไหนแล้วกันเนาะตามนี้
942
แปดสิ
เป็นเลขอะไร มีที่แปดแปดมานั่นเหรอ
แปดแปด
มาถามเจ๊แดงครั้งว่าเจ๊แดงชอบตัวไหนครับ
นี่ครับดูเลยนะ
เป็นอะไร
เป็นอะไร เป็นแปด แปด ดูยังไงก็ คล้ายๆแปด
ขอโทษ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 ขอหน่อยขอหน่อย
คล้ายๆสาม
แปดอะไรนะ
ขอหน่อย
จะเป็น3ก็ได้เป็น8ก็ได้ครับ
ขอหน่อยขอหน่อย
มัน
เดี๋ยวหนูบอกเอาเด้อ
ไม่ชัด
อืม เดี๋ยว
ผมว่าเป็นสามมากกว่า
ลองดูสิ
มันดูไม่ออกเลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันนั้นไอมันเข้าพอดีเนาะเห็นแต่เลขแปดตัวเดียวไอมันเข้าตรงนี้พอดีอะ
ใช่
เบิ่งว่าออกเลยเด้อพี่น้องเลย
มันจีจางเนาะตอนแรกเป็นแปด
จางเออเป็น
เนี่ยจางจางไปเรื่อยๆแปดอะไรเนาะ
ตัวนี้เห็นได้เป็นแปดตัวเดียว
เปลี่ยน
พี่น้องเอ้ยแปดอะไรเนาะ
เพราะว่าทูบเมื่อกี้นะเราที่จุดข้างในนู้นเนาะ นั่นละหลุดเนาะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้มันแล้วไอมันเข้าพอดีไง ไม่รู้จะแปดอะไรเนาะ
ไม่รู้จะแปดอะไรเอา
เรียนแปดตัวเดียวบ่จัง
เจ๊แดงคิดว่าเป็นเลข
บ่ฮู้คือกันเป็นเลขนี่อย่าง
เอาเป็น8 ตัวหนึ่ง
เห็นแต่เลขเธอแปดตัวเดียว
8ตัวเดียวเอา
มันไม่ชัดอะข้างบนเพราะน้ำมันเข้าพอดีอะ
ได้8 ตัวหนึ่งแล้ว
แปด
นั่นแหละ
ก็เลขที่
ไม่ชัดหรอก
อะไรเนาะบัดนี้
ไม่เห็นเลย
เลขปิงปองจับได้
จะเป็นศูนย์หรืออะไรเนาะ มันเป็นสี่
6 6
มันดำ
ได้ยังนะเมื่อกี้ปองเขาเมื่อกี้ได้ 667 บ่
6 6 6 6 7ป่ะ
667เนาะใช่ไหมพี่เสริม
6 6 7
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เป็น 6 6 7 เป็น
ปิงปองเราได้ 667เนาะ
6 7
6 6 7แล้วน้อง
6 6 7
667 เนาะ
เสื้อขาวจับได้ 09นะ
09 09
เดี๋ยวไปเรียนให้ดู
น้องคอม
ปิงปอง667สองตัวได้09ค่ะ อันนี้แปดอะไรแปดไม่
จะถูกหวยเหรอ
ลางๆ อืม
ถูกให้คุ้มจะได้มีค่ารถมานะ
อืม
จะได้รางวัลที่หนึ่งก็จะให้ตาเซ ตาจันตาเซยานีหัวหมู
ตาจัน
100 หัวไก่100 ตัว
เอามา
แล้วก็หมอลำน้ำพร้อมยกไงจัดให้เลยเต็มที
ครบเลย แต่รางวัลที่หนึ่งฟังนะ
จากรางวัลที่หนึ่งฟังนะคะ ขอให้ได้ขอให้ได้ ถ้าได้สามตัวอะไรนะ667เหรอ เขาจะให้หัวหมูห้าหัว
6 6 7 ในงวดต่อไปเนาะ
ใช่
ในงวดต่อไปเลยนะครับเรามาดูเลขที่
จ้ะ
แดง แต่เพื่อนจับได้ส่วนมาเขาจะพูดให้ดู
ลูกหลานในโซนเยอะแยะเมื่อก่อนลูกผมเลย ต้นกล้วยไปฝั่งนู้นเขาทุบทิ้งหมดทุบก็มาสร้างให้นะ
เอาขึ้น แล้วก็ต้องเอา
0
66709
แล้วมือหวยบ้างก็
สองตัว
เยอะอะไรหวยนั่น
ปิงปองสามตัวได้667
ถ้ามาทุบก็จะย้ายเลย
สองตัวได้09
แม่เขา แม่เขานี่หรือเปล่า
วันนี้ผมเอามาใส่ไว้แค่สองชุดเอง อันนู้นมันมั่วผมเลือกออกไว้แล้ว เลขมันซ้อนกันหลายรอบเลย
ได้มันซ้ำกันเลขมันไม่ครบทุกตัว
ใช่ครับ
เลข9เลข4
อันนี้สองชุดครบ
เดี๋ยวเขาออกมาเทพพื้นเนี่ยเพิ่นเลยได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ขอให้ได้กันนะ เทพพื้นเนี่ยเลยบ่ได้มันตรงเนาะ
แล้วการทำหลังคาไปเลย
ทำหลังคาไปเลย คุมนี้ไปเลยเนาะทั้งคุมเลย
คุมแบบนี้แน่เขาทำหนึ่ง จะได้แน่นหนาไปเลย
เทพที่ดีไปเลย ได้หกตัวว่าน่ะ
แปดนี่ไง
จะไปที่วัด
โอ้ได้หกตัวพอดีเลยนะ
เนี่ยเลขทูป
เลขของรางวัลที่หนึ่งมีเลขตัว
ต้องถอดรองเท้า
มีหกตัวเหรอ รางวัลที่หนึ่งมีกี่ตัว พอดีเลย
ตัวเนาะ
อ้าวไม่ใช่มันจะออกรางวัลที่หนึ่งหรือว่างั้น
เออ
อ้าวมันไม่ใช่ออกรางวัลที่หนึ่งแล้วมั้งนี่ครับ
มาแน่ เพราะแต่เกิดแบบนี้ไอ้น้องคอมมาถ่ายไปดิ
ถ่ายรูป
สาม
น้อง
ไปหน่อย
ตัวนี่ก็คือ
คอมมาถ่ายน้องคอมไม่แน่หรอก
ถ่ายรูปไปดิ
667
พี่แดงจับนะ 667นะครับ
6 6
อันที่สองคือ
098
09
ลูกสาวใช่ไหม
089
เออน้องสาวน้องสาวน้อง
ลูกสาวเจ๊ใช่ไหม
077 เลข
สาวน้องสาว
น้องสาวเจ๊
09
สวยนะวันเนี้ย
จับ 09นะครับส่วนเลขทูปมีเลขเดียวโดดๆเลยคือ8ไอ้ที่
ทูบเห็น 8
น่าตกใจก็คือมัน6ตัว ตรงกับลอตเตอรี่
667
ของเราพอดีนะ
098
098
667 098เอานะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางให้กับ
ถ่ายที่ถ่ายไปลูก
เป็นพิจารณาแล้วกัน
667 098
นะ
ทะเบียนรถนะคะ
ไม่แน่งวดนี้ถ้าถูก3ตัวตรงจะจับหัวหมู
ทะเบียนรถเจ๊แดงที่มา
5 หัว มา
55843
เดี๋ยวเราชุดแดนมาจากอารันเลยแต่ว่า
สระแก้ว
ชุดแดน
ถ้าเกิดว่า
ชุดแดนนะจ๊ะนะ
จากอา
กข
อย่าบอกนะทีมพวกเราจะเป็นแดนเอง
รันเลย ทีมอะไรนะทีมอะไรที่จะมาเองเลยแต่ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งก็เดี๋ยวจะจัดให้เลย
6140 นครนายก
จัดชุดใหญ่เลยนะครับ
เอานกน้อยที่นี่มาว่างมาผมก็ที่จองอะไรมาดู
เอาแบบว่าสร้างที่ตรงนี้เขาเรียบร้อยไปเลย
นะครับขอให้โชคดีนะครับเด้อ
จ้าจ้า
หมานเฮงๆอีก
มันเข้ากันแล้ว
งวดที่แล้วถูก
ไป
งวดที่แล้วถูกแค่
ค่ะ
สามตัวท้ายรางวัล
9ใบโอ้โห
9 ใบ
รางวัลท้ายรางวัล
แค่ไม่กี่หมื่นเองเนาะ
จ้า แต่ 45,000 ทั้งหมดที่แล้ว
งวดนี้จะเอารางวัล ที่หนึ่งให้ได้เอ้าครับจะว่าแล้วนะครับเด้อ ขอให้เฮงๆมันๆเหมือนงวดที่แล้วนะครับเด้อ
เฮงเฮงปังปัง โชคดีมันหมานเด้อ ค่ะ
จ้ะ อารมณ์มาไปเลย
อืม
นะครับใครนี้มาแวะมาทำบุญที่วัดแล้วก็เลยมา
จ้ะ
อืม แวะมาทำบุญที่วัด
จ้ะไปก่อนนะคะพานี้ไปก่อนนะ
ค่ะค่ะโชคดีค่
อันนี้กันเอา
ไปครับเดิน
ะ
เนาะ
ทาง
ค่ะเดินทาง
เอานะ
ปลอดภัยครับ
ปลอดภัยค่ะ
ถ้าเขาจ่าย
ค่ะ ค่ะคณะเจแดง
หน้าตามันจะถูก
เรา
ที่มาจากอรัญนะคะ
หวยงวดนี้เนาะ โอ้
มาทำบุญที่วัดแล้วก็เลยมาที่หลักกิโล
ครับ
เอาไว้เขาเนี่ยแหละ
นะคะ มาขอโชคที่หลักกิโล
ไม่ เราจ่ายค่าทูบเขาไป
นะคะ
จ่ายแล้วยัง
ยัง
ก็
ยังไม่จ่ายเดี๋ยวแม่แดงจ่ายนะไปอ่ะหนูว่าขึ้นรถหรอก
ได้จ่าย
นะคะไปดูนะ
ให้โทรศัพท์ไปไหนบนรถหรอ
อืม
พาเปิดเอาเปิดท้ายดิเปิดท้าย
ค่าทูบ ค่าทูบอยู่ใจล่ะหนูเอ้ยค่าทูบหนูลูกอ่ะ
667
สุดท้าย
098 ทูบ8ทูบได้8ตัวเดียวนะคะ
ถอดรองเท้าหนูถอดรองเท้า
ทูบได้8 ตัวเดียวท่านผู้ชม
ถอดกันคืนเลยก็ได้เพราะเป็นอย่าง ก็ปวดออกมา
ค่ะ
ถอดแล้วเขาถอดรองเท้าเขาว่างไว้แล้วเขาก็ขึ้นเลย
667 เลข
เฮ้ยเอาหม้อข้าวอยู่หน้านี่ตะกร้าอยู่ไหนอ่ะ
จับปิงปอง 3ตัวเจ๊แดง
ตะกร้าอยู่รถคันนี้แล้วไม่เป็นไร
จับ 3ตัว 667 ลูกสาวจับ
ครบนะไม่ลืมนะครับรองเท้าเด้อพี่เด้อ แดงรองเท้าครับ
ค่ะค่ะถูก
2ตัวได้ 09และทูบ
รองเท้ารองเท้า
รองเท้าพี่ยังอยู่ไหนล่ะประเทศเออ
เลขทูบได้ 8 ตัวเดียวแล้วก็จางๆค่ะ
เลย
จางไป <coughs> นี่คือของเส้นไหว้
อะไรมากไหม
เส้นไหว้
ถึงวัดแล้ว เดี๋ยวมาอีก ถ้านั้นก็จะมาอีกนั่นแหละกฐินที่ส่งวันที่เท่าไหร่กฐินเรา
ไม่เกี่ยวมัน
ที่11
11 พฤศจิกา
พฤศจิกาได้มาอีกถ้าเกิดว่าถูกรางวัลก็ได้มาไวนี้แหละ
อืม
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวมาให้ ไม่เป็นไรจ้าหมดแล้วไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ
นะโชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
เม็ดใหม่อย่างน้องผู้ใดส่งอย่างเม็ดใหม่เนี่ย แบ่งกันกินเด้อแบ่งกันเด้อหนูเจเด้อ
ตายาเราย่างหมกหมูแก
ค่ะ
เออละอย่างแบ่งกันกินเด้อแบ่งกันกินทุกคนนะ
จ้าจ้า จ้า
เห็นแปดตัวเดียว ไม่มีเลขอื่นปนเลย
ไปดูก่อนเด้อก่อนเด้อลูก
แปด
หนึ่ง แปดหนึ่ง ตัวเดียวเนาะหนึ่ง
ตรง
แปดหนึ่งแมนหนึ่งแปด
ที่แล้วแต่มันออกหนึ่งแปดก็ได้หลายซื้อหนึ่งแปดซื้อหลายได้หมดเลยแล้วแต่มันมาออกทั้งหนาเนาะคุณบอล
812
199ที่มันออก92ก็ได้92ก็ซื้อ92ก็ไม่ได้หน่อยเนาะออก 91ยังมาโอ้เสียดายเนาะว่ะ
อืม
น่าจะเป็น92ก็บ่ได้เนาะว่ะ ไปเด้อบัดนี้เด้อ
คิดแต้มเดียว
ครับ
จ้า
ค่ะค่ะจ้าจ้าโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรา
เจ๊แดงค่ะ
ต้องขยับเส้นมานี่ใหม่หน่อย
ขยับใหม่นิดนึง
กว่าจะได้เทปูน
ค่ะเจ๊แดงไปแล้วค่ะ
มันตอนนี้มันก็เทไม่ได้อยู่ดีแหละคนมันเหลี่ยม
อย่าต้องหกคนอ่ะหกคนอ่ะคนละเสาอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
พอดีนี่2 4 6พอดีนี่
ก็ใช่ใช่
อืม ค่ะ ก็ได้แนวทางแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้รถเลื่อนก่อน
ยกก่อนยกก่อน
แนวทางแล้วนี่คือรถเจ๊แดงค่ะ
เดี๋ยวผม ตัวใหญ่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้
6140นครนายกคันหนึ่งไปแล้วค่ะออกไปแล้ว ค่ะ
แล้วก็
เจ๊แดงอรัญเขียงหมูอรัญนะคะ ก็เจ๊แดงนะคะได้มา
มือแรกที่นี่กินข้าว
ขึ้นบน
ไม่อิ่มละ
ขึ้นไหว้ที่หลักกิโล ศาลตาจันตาเซยายมี ค่ะ มีหัวหมู มีผลไม้นะคะมา มีขนมหวาน ค่ะ มาไหว้นะคะ ที่นี่นะคะหลักกิโล ให้โชคนะคะ ศาลตาจันตาเซยายมีค่ะ ป้าทิพย์ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอคนละไลค์ละแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ คนที่เข้ามาแล้วขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่
ก็เจ๊แดง
สั่งไม่กินไม่กินบุรีเลย
นะคะได้มา
มือแรกที่นี่กินข้าว
เส้นบน
นะ
ไม่อิ่มละ
เออ
เซ่นไหว้ที่หลักกิโล ศาลตาจันตาเซยายมี ค่ะ มีหัวหมู มีผลไม้นะคะ มา มีขนมหวาน มาไหว้นะคะ ที่นี่นะคะ หลักกิโล ให้โชคนะคะ ศาลตาจันตาเซยายมีค่ะ
อะไรที่ไปตองแล้วเมื่อวาน
ป้าทิพย์ Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ขอคนละไลค์ละแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ คนที่เข้ามาแล้วขอให้ท่าน สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ นอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ